ถ้าเราจะขอลาหยุดลาป่วยลาพักร้อนลาทำงานนะคะ เราจะพูดยังไงกับเจ้านายฝรั่ง ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ TinaAcademy นะคะ วันนี้นะคะทีน่าก็จะมาบอกประโยคที่เราสามารถนำไปใช้กับเจ้านายฝรั่งได้ในทันที เวลาที่เราอยากที่จะขอลาหยุดงานนะคะ อย่างแรกเลยนะก็คือขอลาหยุดงาน เพราะว่าเราป่วยเนาะคำว่าขอลาหยุดเนี่ยถ้าสมมติว่าเราโทรไปบอกเขานะ เราก็พูดว่า I'm calling in ตามด้วยเหตุผล เช่น I'm calling in because I'm sick ฉันเนี่ยขอลาหยุดงานวันนี้นะ เพราะว่าฉันเนี่ยป่วย แต่ในกรณีนี้เนี่ยคือเราโทรไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราส่งข้อความไปนะคะ หรือส่งอีเมลไปเนี่ย เราก็อาจจะพูดได้ว่า I'm not going to be able to come to work today. I'm not going to be able to come to work today because I'm sick นะคะ เพราะว่าฉันป่วย แล้วก็ปกติเนี่ยในวัฒนธรรมตะวันตกนะ ถ้าเจ้านายเราเป็นฝรั่งนะคะ ถ้าเราพูดแค่ว่าเราป่วยเนี่ย โอเค จบแหละ เขาจะไม่ค่อยถามต่อนะว่าเราเนี่ยป่วยเป็นอะไรนะคะ เราก็แค่บอกแค่ว่าเราป่วยเฉยๆ I'm sick นะคะ แล้วก็ถ้าอยากที่จะบอก detail ถ้าสมมติเขาถามอะไรเงี้ย เราก็อาจจะพูดว่า I have a headache ก็คือฉันปวดหัว I have a stomachache ฉันปวดท้องอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆ อันนี้ก็ไป Google หากันเองได้เลยเนาะว่าถ้าป่วยเป็นอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้ว่ายังไงบ้าง แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยที่เราจะเลี่ยงไม่พูดนะคะ ก็คือท้องเสียคือ diarrhea เราจะไม่ค่อยใช้คำนี้ เพราะว่าพอใช้คำนี้เนี่ยเรามันจะเห็นภาพ คือมันก็ไม่ใช่คำหยาบหรอกนะ แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนคำว่าขี้แตก <laughs> เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะบอกเจ้านายแล้วว่า เอ้ย you ไอขี้แตกคนนี้อะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้อยากจะบอกเขาใช่ไหม diarrhea เนี่ยเป็นอย่างเดียวเลยที่เราจะเลี่ยงไม่บอกเลี่ยงไม่พูดนะคะ เราก็พูดแค่ว่า I'm sick I go to the bathroom a lot ก็ได้นะคะ ก็คือฉันเข้าห้องน้ำบ่อยมาก ถ้าเราต้องการจะบอกจริงๆ แต่ปกติเนี่ยบอกแค่ว่า I'm sick เฉยๆเนี่ยก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ถ้าฉันต้องไปหาหมอเนี่ยก็อาจจะพูดได้ว่า I have to go see the doctor today. I have to go see the doctor today. หรือถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเรามีอาการโควิด -19 ใช่ไหมโควิด -19 เนี่ยเราจะพูดว่ายังไงนะคะ เราก็อาจจะพูดได้ว่า I'm showing the symptoms of COVID-19. I'm showing the symptoms of COVID-19 พูดแค่นี้เนี่ยเขาก็น่าจะรู้เรื่องแล้ว แล้วก็ให้เรารีบไปหาหมอเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะบอกว่าเราเนี่ยจะต้องอยู่บ้าน 14 วันใช่ไหม เพราะว่าเราต้องกักตัวใช่ไหม ไม่อยากที่จะเอาไวรัสเนี่ยไปแพร่คนอื่นเนี่ย เราก็อาจจะพูดประมาณว่า From the information I have, I'm supposed to self quarantine for 14 days. นะคะ ก็คือจากข้อมูลที่ฉันมีเนี่ย ฉันเนี่ยควรที่จะทำไมกักตัว 14 วันนะคะ อยู่ที่บ้าน so I won't be able to come to work เพราะฉะนั้นฉันก็จะไม่สามารถมาทำงานได้นะคะ มันอาจจะยาวหน่อยเนาะ แต่ว่าก๊อปไปเลยนะ <laughs> มันไม่ต้องแก้อะไรมากเนาะ ต่อไปนะคะ อย่างที่2เนี่ย ถ้าเราไม่ป่วย คนอื่นป่วยละอ่ะ เราจะพูดยังไง my จุดๆๆๆนะคะ ก็คือเป็นแม่ก็ mother เป็นพ่อก็ father เป็นน้องสาว sister พี่ชาย brother หรือเป็นลูกอะไรเงี้ยนะคะ children อะไรเงี้ย เราก็ใส่ไป my จุดๆๆ is sick My จุดๆ is sick นะคะ ถ้าลูกคนเดียวเนี่ยใช้คำว่า child ถ้าลูกหลายคนก็ children ก็จะกลายเป็น my child is sick หรือถ้าเป็นลูกหลายคนก็ my children are sick are เนี่ยใช้กับหลายคน ถ้า is เนี่ยใช้กับคนเดียว หรือว่าถ้าเขาอยู่ที่โรงพยาบาล เราก็พูดว่า my child is in the hospital ลูกของฉันเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลนะ ปกติเนี่ยพูดแค่นี้เนี่ยก็จะเพียงพอแล้ว เขาก็จะรู้ว่าลูกเราเนี่ยป่วย หรือว่าญาติเรานะคะป่วยเนี่ยเราเนี่ยก็จะต้องไปทำไมไปเยี่ยมหรือไปดูแลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้ประโยคแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเหตุผลที่ 3 คือมีใครสักคนเสียชีวิต เวลาที่มีใครสักคนเสียชีวิตเนี่ยเราจะใช้คำว่า passed away ขึ้นด้วยคนก่อนแล้วก็พูดว่า passed away เช่น my father passed away นะคะ ก็คือพ่อของฉันเสียค่ะ อะไรเงี้ยเนาะทำไมต้องใช้ passed away เพราะว่าบางทีเนี่ยใช้คำว่า die เนี่ยมันก็จะดูแบบตรงๆเกินไป ก็คล้ายๆภาษาไทยนะคะ เวลาที่เราจะบอกว่าใครตายใช่ไหมบางทีเราก็ไม่อยากพูดคำว่าตาย เราก็พูดว่าเสียชีวิตแทน ถูกไหม เช่นถ้าสมมุติว่าพ่อเราเสียเนี่ยเราก็จะบอกว่าพ่อเสียค่ะใช่ไหมเราจะไม่บอกพ่อตายค่ะ <laughs> เข้าใจว่ามันจะดูแบบตรงๆเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้ passed away มันจะสุภาพมากกว่านิดนึงนะคะ หรือเหตุผลต่อไปเนี่ยเราอาจจะบอกว่าข้าวของเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ในบ้านเราหรืออะไรเงี้ยมันพังแล้วเราเนี่ยต้องซ่อมทันทีต้องแก้ไขทันที เช่นถ้าสมมติว่าตู้เย็นพัง <laughs> ตื่นเช้ามาตู้เย็นพังใช่ไหมของในตู้เย็นเนี่ยจะเสียจะเน่าหมดแล้วนะแล้วน้ำจากในช่อง freeze หรืออะไรแกก็ไหลออกมาหมดเลยนะ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถพูดได้ว่า my fridge broke นะคะ my fridge broke หรือ my fridge broke down ก็ได้นะคะ broke คำนี้เนี่ยเป็นคำกริยา มันเป็นช่องสองนะ ถ้าเราใช้คำนี้เนี่ยคือมันพังไปแล้วหรือมันเสียไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรวมเป็นประโยคเราก็อาจจะพูดว่า I'm calling in because my fridge broke down. I need to fix it. <laughs> มันดูเป็นคำแก้ตัวที่ตลกมากเลยอะ เราวันนี้ขอลาหยุดงานนะคะ เพราะว่าตู้เย็นเสียต้องซ่อมนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน หรืออันสุดท้ายถ้าสมมุติว่ารถเสีย my car broke down. My car broke down. I won't be able to come to work today. ประโยคนี้จริงๆก็ใช้ห้อยท้ายได้ทุกไอ้นี่นะ ทุกข้อแก้ตัวทุกเหตุผลที่ไม่มาทำงานเลยนะ ก็คือฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะมาทำงานได้วันนี้นะคะ I won't be able to come to work today ในกรณีที่เป็นเหตุสุดวิสัย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นการลาหยุดแบบลาพักร้อนลากลับบ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะคะ ลาที่เราต้องการที่จะบอกล่วงหน้าเนี่ยมันก็จะมีคำพูดอีกอย่างหนึ่งเนาะ เอางี้คลิปนี้มันเริ่มยาวแล้ว ถ้าใครอยากรู้นะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะคะ แล้วเดี๋ยวติน่าเนี่ยกลับมาทำอีกคลิปหนึ่งเนาะ เป็นคลิปเกี่ยวกับการลาหยุดพักร้อนลาหยุดงานระยะยาวนะคะ แบบที่ไม่ใช่แบบกระทันหันไม่ใช่เหตุสุดวิสัยนะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ